พวกเราทีมงาน NotebookFocus.com
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
เป็นไง
กลับมาอีกครั้งกับ
NF News
โดยทีมงาน notebookfocus dot com ครับ
ครับ
อ่า
ไปไหนมาเนี่ยสามวัน
อ๋อผมก็ไปปลูกป่าชายเลนมาครับ
อือหือไปเจอแฟนคลับไหมภูป่าชายเลน
คุณน่ะ ขับครับ ขับมาทับขาเลย
น่ากลัว นะ
ครับผม แล้วคุณไปไหนมาเนี่ย
ก็ดี อยู่บ้าน
อยู่อยู่ทำไมครับ
ไม่ได้ทำอะไร ไม่มีงานทำ
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับอยู่อยู่
ไม่ค่อยได้อยู่นานๆจะอยู่สักทีหนึ่ง
อ่าก็ห่างหายกันไปสามวันเนื่องจากหยุดรัฐธรรมนูญ
ใช่ ครับ
ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็หยุดกันเสาร์อาทิตย์ทำไมเราไม่มาครับ
แน่นอนใช่ ก็ไม่มีคนจ้างเหมือนเดิมก็
ครับผม
ก็ดี
เงินต้องมาก่อน
แน่นอนเราย้ำหลายรอบแล้วตอนนี้
อ่า นี่ก็ต้นสัปดาห์แล้ว ต้นสัปดาห์วันที่สิบสาม
นะ วันที่สิบสาม
ธันวาคม
ก็มาเจอ
อ่า ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
นะ ต้องไปดูข่าวแล้วล่ะ
อ่าครับผม
ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ครับ
<laughs> โอเค ไปชมข่าวดีกว่าครับ
ชมข่าวครับ ข่าวแรก
ครับผม
สาวก Apple
อ่ะ
ทั้งที่ใช้ iPhone iPod iPad ทั้งหลายแหละ
iPhone ipod iPad ครับ
ใช่ ที่แบบว่าเคย jailbreak กัน
หรือคนที่ไม่เคย
นี่ที่ใช้เป็นไมค์ก็ไม่รอด
ไม่เคยครับ
ไม่เคยทำ
ไม่ไม่เคยเลยสักครั้ง
โอเค
ที่ที่จะทำถูกต้องครับ
เขาบอกว่า คือบางครั้งอ่ะ คนที่ jailbreak อาจจะเจอปัญหา เพราะว่า
ครับ
Apple เนี่ยเขามีตัว detect ว่าเครื่องไหนทำ
อืมเขาสามารถรับรู้ได้
เพราะจริงๆ ใช่ แต่ว่าเขาว่ากันว่าฝรั่งเขาบอกว่าตอนนี้ Apple น่ะถอดออก
ถอดออก
ไอตัว detect เนี่ยเขาเอาออก
เขาไม่ได้ใส่ไว้อะครับ
ไม่ได้ใส่ไว้เขาเพิ่งเอาออก
อืม
คือช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าเครื่องที่ jailbreak ก็อาจจะพบปัญหาน้อยลง ก็เป็นไปได้
โอ้ยแต่ให้คนที่ไม่เคย jailbreak เลยก็อาจจะได้ทำการ jailbreak ได้
ใช่ แต่
แต่
เขาคาดการไว้ว่าไม่รู้ว่าเอาออกเพื่อเอาสิ่งที่โหดกว่าเดิมมาหรือเปล่า
อ๋อทีเราเอาออกไว้เอ้ยเป็นช่องทาง
jailbreak ปุ๊บดับเลย
ดับเลยปุ๊บพอเราเจลปุ๊บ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 แม่
อ่า ไม่ดีครับ
<laughs> โอเคขออภัยขออภัยครับขออภัยขออภัยพอ
เป็นเป็นแม่งไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้สองรอบแล้วสอง
พอ jailbreak ปุ๊บเขาก็เอาโปรแกรมตัวใหม่เข้ามาเพื่อหลอกล่อให้เราอ่ะ
เออเขา ใช่ ถูก
หลงกลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ก็เลยกลายเป็นว่าคราวหน้าปุ๊บผ่านไปเดือนนึง
ครับผม
jailbreak แล้วดับ
ดาบอะไรอย่างนี้
ซวยเลย
ก็ขอให้เพื่อนๆหลายคนเนาะ
ต้องระวังต้องระวังช่วงนี้
ต้องศึกษาไว้ก่อนนะครับ ขออะไรถูกต้องก็
ก็ทำ
ก็ทำดีกว่านะครับ
เพราะว่าก็ใกล้จะดับแล้วเครื่องนี้
ของผมก็
ครับ เร็วๆนี้แหละ นะ
<laughs> ไม่ครับ
อาจจะต้องซื้อใหม่ใหม่
<laughs>
ครับ
โอเค
น่ากลัว
น่ากลัวก็ขอระมัดระวังกันการใช้สินค้านิด่นึง
ข่าวต่อไปดีกว่าไหม ใช ใช่คือทำให้ถูกก็ดีแล้วถ้าเกิดว่ากลัวปัญหานะแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าพังก็ซื้อใหม่
ครับผม ใช่ครับ
ก็เจลไปเถอะ
เหรอครับ
อืม
ผมไม่มีตังค์เหลือขนาดนั้น
จริงเหรอครับ
ไปที่ข่าวต่อไปดีกว่าครับเริ่มจะผิดกฎหมายกันแล้ว
ครับ แน่นอนครับ
ครับผม
ข่าวโน้ตบุ๊ก
ครับผม
โน้ตบุ๊กตัวโหด
กลับมากับที่
กับ Dell
Dell ครับ
Precision ครับ อ่านจริงๆอ่านไม่ออกอ่านเร็วๆใช่
ครับผม ครับผม เอาเน้นเน้น
ใช่ เน้นมั่วๆไปครับ
ว่องไว้ก่อนครับผม
เอ็ม สี่พันหก กับ เอ็ม หกพันหก
ออกมาสองรุ่นด้วยกัน
อ่าเขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสำหรับคนที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของการตัดต่อ
ตัดต่อเลยครับ
เพราะการ์ดจอของเขาเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย NVIDIA Quadro
Quadro
หรือจะเป็นมีให้เลือก เอ เอ็ม ดี Five Pro ก็ได้สำหรับคนที่ชอบใช่
ไฟโปรก็มี
คือ
อืม
คือจะเป็นการ์ดจอรุ่นสำหรับตัดต่อ
ตัดต่อทำแอนิเมชัน
ซึ่งแค่การ์ดจออย่างเดียวก็น่าจะหลักหลายหมื่นแล้ว
หลายหมื่นแล้วครับเท่าที่เช็คมา
ยังไม่รวมตัวเครื่อง ใช่ หน้าจอเนี่ยจะมีให้เลือกระหว่าง สิบหก นิ้วกับ สิบเจ็ด นิ้ว
ครับผม
คนที่ซื้อไปทำงานซื้อ คนที่ไปทำเนี่ย คนที่ทำแอนิเมชันเนี่ยซื้อไปนี่สบาย
ครับผม พอมีหน้าหน้าจอก็ใหญ่พอสมควรในการรองรั่บแล้ว
ทำ ใช เผื่อใครจะทำก้านกล้วยสอง ก้านกล้วยสาม อะไรนี้
ครับผม
ก็น่าดู
การมะยมก็ทำได้นะครับ
ก้านมะยมเราไปทำแอนิเมชันก้านมะยม
ครับผมตีลูกกันหวดลายเลย
ไม่ใช่ละ
<laughs> นี่โหดไป
โอ้น่ากลัว
น่ากลัว
ครับ ก็ถือว่า
เซ็นเซอร์
ถือว่าดี แต่ว่าเขายังไม่ได้ระบุสเปคมาแบบว่า เขาจะใช้พวก ซี พี ยู ที่ดีที่สุดอะส่วนใหญ่แล้วนะ รุ่นก่อนๆ
อืม
คือเขาจะใช้ที่แบบเหมาะสมกับการใช้งานในเรื่องของตัดต่อกับแอนิเม่ชัน
ใช
ที่สำคัญคือราคาน่าจะแพง
แต่เขายังไม่เปิดเผยออกมา
ก็หลายหมื่นแน่
แค่แค่การ์ดจออย่างเดียวก็หลายหลักหมื่นแล้วครับ
ใช่ ยังไม่รวมว่าหน้าจอมีให้เลือกแบบ
โอ้
touch screen ด้วย
ใช่
จิ้มได้อีก
จิ้มได้ด้วยครับ
จิ้มได้
จิ้มชวนชื่นมาครับ
ไม่ใช่ละ
ครับผม
ยังจะเล่นเนาะ
นิดนึง
จะหาไปไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่คอมก็มาด้วยนะ ครับ แล้วไงต่อทีนี้
ก็ ซี พี ยู เนี่ยเขาบอกมาว่าเป็นตระกูลของ Intel
ใช่ แต่ยังไม่บอก
แต่ไม่ได้บอกรหัสว่าเป็นแบบไหน
ใช่ จริงๆก็พยายามหาข้อมูลแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้มา
ยังไม่เจอเขายังเขาปิดเป็นความลับใส่ตู้เซฟไว้
ใช่ ก็สำหรับคนที่แบบอยากได้คอมแรงๆไว้ทำงานเขาเรียก workstation ก็รอได้
ครับผม Workstation ก็รอสักพักถ้ามีข่าวคืบหน้าเราจะเอามาเปิดโปงอีกทีนึงครับ
แต่ว่า ให้ดู ใช่ ผมมันแพงชอบมากครับ
ครับผมโอเคไปที่ข่าวต่อไปดีกว่า
สุดยอด
กับอีกหนึ่งเครื่อง
ใช่ ชอบเครื่องนี้ชอบมาก
ครับผม
Acer Iconia
อะไรนะครับ
Iconia
ไอคอนเนี่ย
เพิ่งไปเปิดตัวที่ไหนนะ สเปน
ครับ สเปน
ใช่ จริงๆเขาเปิดตัวที่พวกอเมริกาอะไรพวกนี้แหละ
เอนริเกอิเกเซียสนี่เป็นพรีเซนเตอร์เลยไม่ใช่ครับ
ใช่อ่ะยืนคู่กับริกกี้มาติน
ครับผม
ครับ เขาบอกว่ามีเป็น dual screen
Dual screen เป็นไงครับ
คือมีสองจอ จอบนกับจอล่าง จอล่างจะเป็น
จอ
touch screen
จอนี่งับเลยป่ะครับ
จอฉลามละ ไม่ใช่ เขาบอกว่าเป็นจอจอบนก็ไว้ใช้ทั่วไป แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะบอกว่า
อ๋อ
touch ได้ทั้งสองจอนะ ไม่แน่ใจ
ทัด
touch ได้สองจอป่ะ
ไม่รู้ครับ แต่ประเทศไทยมีหนึ่งทัดครับ
ครับ ทัดหน้าตะกั่วทุ่ง
ครับผม
ไม่เอาครับ
ไม่เอาครับ
คืออันนี้เขาบอกว่า คือถ้าถ้าเห็นในคลิปอ่ะ เขาจะแบบนะ มีพวก widget ลัดนะ
อ๋อ มี อ่า
ให้เลือกนะ เปิดเพลง เปิดภาพ เปิดหนัง
พอก็เห็นเขาทำมืองี้ปุ๊บ คีย์บอร์ดขึ้นมาเลย
ใช่ เขาเรียก on screen keyboard
on on screen keyboard
on screen keyboard
ครับผม
ครับ คือเป็นสำเนียงฝรั่งเศสนิดนึง
ครับผม
คือเขาบอกว่าการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Intel เอช ดี แต่ว่าเหมือนจะเป็น on board ป่ะ
on board ครับทั่วไป
on board ดีๆ นี่เอง แต่ว่า ซี พี ยู เป็น ไอ ไฟว์
เขาเน้นเน้นลูกครึ่งครับ
หมายถึงยังไงครับ
แล็ปท็อปกับแท็บเล็ตรวมกัน
อ๋อ มันเป็นกึ่งกึ่ง
คุณคิดถึงไหนครับเนี่ย
ครับ มันก็ไปไกลแล้ว
ครับผม
ฮาร์ดดิสก์ก็มีให้เลือกแต่สามร้อยยี่สิบ หกร้อยสี่สิบ แล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบ นอกนั้นก็เหมือนโน้ตบุ๊กพื้นฐานธรรมดา
อ๋อ
มีการ์ดแลน มีสายแลน มีช่องต่อวิ
เอาสายมาทำไมครับ
<laughs> มีช่องเสียบสายแลนเอ่อพอร์ตแลนครับแล้วก็มีสาย
มีพอร์ต ครับผมพอร์ตแรงครับ
วี จี เอ แล้วก็เอช
โอ้โหเป็นที่โน้ตบุ๊กแถมสายแรงครับ
ดี เอ็ม ไอ รุ่นใหม่ แต่ wireless ก็มีใช่ไหม
ครับผม
พอแล้วไม่ต้องขำมากครับเขามาพร้อม Windows Home Premium หกสิบสี่ บิต คือ Windows เซเว่น
ครับผม
เนี่ยเขาทำมาสำหรับโน้ตบุ๊กที่เป็นแท็บเล็ตโดยเฉพาะอยู่แล้วมันจะมีฟังก์ชันสำหรับแท็บเล็ตด้วยพวก touch screen เนี่ยเขาทำมาโดยเฉพาะคือ
อ๋อ ครับผม ทัช อ๋อ
Windows เซเว่น
นี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ที่เท่าที่รู้มาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
สี่หมื่นกว่าบาท
ครับ ที่ที่เปิดที่สเปนอ่ะ
ก็
สี่หมื่น
ครับผมนี่เขาเป็นข่าวเปิดตัวที่สเปน
ใช่
ไปขายที่ยุโรปอะไรอย่างนี้
ก็คือเป็นราคาที่สเปน ซึ่งถ้าเกิดว่ามาขายที่ไทยก็ต้องต้องดู
เฉพาะที่ไทยนะแถมสายแลนครับ
ใช่ครับพอฮะไม่เป็นไร
ที่
ก็มันก็ต้องมีผิดกันบ้างไงหมายถึงเออมันก็เขียนไว้ก็ต้องเอาน่ะ
ครับผม
ไปที่จบดีกว่า
ครับผม
ครับ เป็นไงวันนี้
อ่าทั้งสามข่าว
ใช่
สามสามข่าว
สามข่าวเพียบ
ครับผมสุดยอด
ไม่มีอะไรเป็นสาระให้กับคนดูเลย
มีสายแลนอย่างเดียวครับ
มีไทยแลนด์
ครับผม
ไม่ใช่แล้วครับ วันพรุ่งนี้ดีกว่า วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับวันที่สิบสี่ธันวาก็กลับมาพบกันอีกครับผม
ครับ มาเจออีก ใช่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมไม่รู้
เดี๋ยวไว้ดูกันเองดีกว่า
คิดว่าอาจจะมี
อาจจะมี
สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมี
ครับผม
นะ เดี๋ยวยืนยันอีกทีว่าจะมีอะไร
ครับผม
ครับ
ก็
เจอกันใหม่พรุ่งนี้
กับ
NF News
โดยทีมงาน notebook focus dot com ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปถอยโน้ตบุ๊กก่อน
ถอยอะไรครับ
ถอย Acer Economia
โอ้ย ไปเลยไหม
อยากได้สายแลน
เอา ครับ เชิญครับ